ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Name C แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีการขนส่งยานยนต์ทหาร และนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างรวดเร็ว สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยในด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม นั่นก็คือรถไฟความเร็วสูงไทยปี สองพันยี่สิบห้า หรือ Thai bullet train ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบรถไฟความเร็วสูงที่ล้ำสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการคมนาคมระดับภูมิภาครถไฟความเร็วสูงไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะในการเดินทาง แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาเศรษฐกิจและการเชื่อมโยงระหว่างเมืองหลักของประเทศอย่างกรุงเทพอ นครราชสีมาพัทยาระยอง และในอนาคตยังอาจเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทย จีน เพื่อขยายเครือข่ายระดับภูมิภาคไปถึงลาวและจีนตอนใต้ความเร็วสูงสุดของรถไฟชุดนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศและเส้นทาง ซึ่งทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังปลายทางต่างๆ ใช้เวลาลดลงเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น เร็วกว่าการเดินทางทางถนนถึงครึ่งหนึ่งโครงสร้างตัวรถของรถไฟความเร็วสูงชุดใหม่นี้ใช้เทคโนโลยีโครงสร้างน้ำหนักเบาด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยเกรดพิเศษที่มีคุณสมบัติทนแรงสั่นสะเทือนและน้ำหนักเบาทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วโดยใช้พลังงานน้อยลง นอกจากนั้นยังช่วยให้ระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยลดระยะการเบรกให้อยู่ในระดับปลอดภัยตามมาตรฐานสากล รถไฟชุดนี้ใช้ระบบไฟฟ้าแรงสูงผ่านสายอากาศแบบ Overhead วงเล็บเปิด Overhead Catenary System วงเล็บปิดที่ส่งพลังงานอย่างเสถียรและปลอดภัยพร้อมพร้อมระบบสำรองพลังงานในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้องระหว่างทางดีไซน์ภายนอกของรถไฟนั้นสวยงามล้ำสมัย ตัวหัวรถที่ออกแบบให้ยาวเรียวมีปลายแหลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลมและเสียงสะท้อนจากการเข้าอุโมงค์หรือพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งแผ่นเก็บเสียงและวัสดุกันสั่นรอบคันรถเพื่อลดเสียงรบกวนทั้งภายนอกและภายในทำให้ประสบการณ์การเดินทางเงียบและราบรื่นแม้จะเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดสีของตัวรถเน้นโทนขาวเงินตัดกับเส้นสีฟ้าและสีแดงที่สะท้อนถึงธงชาติไทย เพิ่มความภาคภูมิใจและความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรถไฟสายนี้เมื่อเข้าสู่ภายในขบวนรถ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความสะดวกสบายและความทันสมัยพื้นที่นั่งถูกออกแบบให้กว้างขวาง มีที่วางขาและพื้นที่สำหรับวางสัมภาระเหนือศีรษะเบาะนั่งปรับเอนได้มีโต๊ะพับสำหรับใช้งานแล็ปท็อปหรือรับประทานอาหารติดตั้งปลั๊กไฟและช่องชาร์จสุที่เบาะทุกที่นั่งระบบปรับอากาศควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ แถมยังมีบริการ ดับเบิลยู หนึ่ง แฟร์ความเร็วสูงตลอดการเดินทางระบบแสงภายในเป็นแบบและปรับระดับความสว่างได้ตามช่วงเวลาของวัน เพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเหมาะสมกับการเดินทางระยะไกลในบางชั้นโดยสารยังมีโซนสำหรับผู้โดยสารพิเศษหรือชั้นธุรกิจที่มีบริการเครื่องดื่มและพื้นที่ทำงานเฉพาะ รวมถึงห้องน้ำแบบ smart ที่สะอาดทันสมัย และปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ใช้วีลแชร์ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย รถไฟความเร็วสูงไทย ปี สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติแบบ แปด ซี และระบบป้องกันการชนอัตโนมัติ วงเล็บเปิด Collision Avoidance System วงเล็บปิดที่ได้รับการพัฒนาจากเทคโนโลยีของญี่ปุ่นและจีนผสมผสานกันพร้อมพร้อมกล้องวงจรปิดรอบขบวนรถ เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน และระบบตรวจจับอุณหภูมิรางรถไฟแบบเรียลไทม์หากเกิดความผิดปกติ ระบบจะทำการแจ้งเตือนศูนย์ควบคุมทันที เพื่อให้หยุดรถอย่างปลอดภัยในแง่ของความยั่งยืน รถไฟความเร็วสูงถือเป็นระบบคมนาคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง เพราะไม่ปล่อยควันเสีย ลดการใช้พลังงานฟอสซิล และสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้จำนวนมากในเวลาอันสั้นทำให้ช่วยลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนน ลดมลพิษลดอุบัติเหตุ และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้คนโดยตรงผลกระทบด้านเศรษฐกิจของโครงการนี้มีมากมายมหาศาล โดยเฉพาะในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่จะได้รับประโยชน์จากการเชื่อมต่อกับเมืองหลวงสนามบิน และท่าเรือหลักการเดินทางของนักลงทุนนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวจะรวดเร็วขึ้นทำให้การตัดสินใจลงทุนหรือการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่เหล่านี้มีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ภาคท่องเที่ยวจะได้รับประโยชน์จากการเดินทางระหว่างเมืองที่สะดวกรวดเร็วนักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองไปยังพัทยาหรือระยองภายในเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ซึ่งจะเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวและกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจไปยังจังหวัดต่างต่อได้อย่างทั่วถึงในอนาคตระบบรถไฟความเร็วสูงไทยยังมีแผนจะขยายต่อไปยังภาคเหนือและภาคใต้ รวมถึงเชื่อมต่อกับรถไฟลาวจีนที่สถานีหนองคาย ซึ่งจะทำให้เกิดเครือข่ายการขนส่งระดับภูมิภาคอย่างแท้จริง นักเดินทางจากกรุงเทพมหานครสามารถเดินทางต่อเนื่องสู่เวียงจันทน์หลวงพระบางไปจนถึงคุนหมิงของจีนได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจการค้าและวัฒนธรรมอย่างมหาศาลแม้ว่าการลงทุนในระบบรถไฟความเร็วสูงจะมีต้นทุนสูงในระยะเริ่มต้น แต่ผลตอบแทนในระยะยาวทั้งในแง่เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนั้นถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง ประเทศไทยจะกลายเป็นจุดเชื่อมโยงของคมนาคมในภูมิภาคอาเซียน พร้อมพร้อมยกระดับชีวิตของประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาชาวโลกทั้งหมดนี้คือภาพรวมของรถไฟความเร็วสูงไทยปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่คือความก้าวหน้าในหลายมิติที่ผสมผสานเทคโนโลยีความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และวิสัยทัศน์ของประเทศที่มุ่งสู่อนาคตหากคุณอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบรถไฟความเร็วสูงของไทยหรือนวัตกรรมด้านคมนาคมอื่น ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Name C เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นลง หรือแยกเป็นคลิปซีรีส์หลายตอนก็แจ้งได้นะครับ